มาจ้ามาจ้า วันนี้เฮียพามาดูเดี่ยว 13 กันเลยนะครับ นี่ฮะ พาขึ้นมาที่ชั้น 5 นะครับพารากอนฮอลล์นะครับ พอเดินเข้างานมานะครับ หลังจากที่ผ่านการตรวจ ATK นะครับนี่ตอนนี้บรรยากาศประมาณช่วง 4 โมงนะครับ คนยังไม่เยอะมาก นี่ฮะเดินโล่งๆกันเลยครับตอนนี้ นี่ครับ ของชำร่วยนะครับ ของฝากของที่ระลึกครับ ตอนเฮียไปนี่วางกันให้เพียบเลยครับผม น่ารักทั้งนั้นครับ นี่ฮะ ตุ๊กตาครับ นี่ฮะ โอ้โห เต็มตู้ครับ นี่กระป๋องกระเป๋ายังมีครับ นี่เสื้อกล้ามครับ ผ้านี่ดีมากครับ นุ่มนิ่มนะครับ นี่ ผ้าคลุมไหล่นะครับ แล้วก็นี่ครับ ยาดมครับ พระบิดม นะฮะ ราคาป้ายนะครับ 200 กว่าบาทครับผม มันน่ารักจริงๆครับ แม่ น่ารักทั้งนั้น ไม่รู้คิดอะไรครับ ไม่ได้หยิบมาเลยครับพวกนี้ ดูฮะ แม่ ผ้าดีนะครับ นุ่มนิ่มเนี่ย ของที่ได้มาครับ เท่านี้เองครับ ติดไม้ติดมือมานิดหน่อย เข้ามาด้านในนะครับ นี่ครับ บริเวณ อัฒจันทร์นะครับ ที่นั่งชมนะครับ เราเดินเข้าประตูมาก็นี่เลยครับ ขึ้นบันไดมาที่ โซนที่เฮียได้บัตรนะครับ นี่ฮะ และนี่ก็คือที่ของเฮียครับผม นี่ครับ ที่นั่งเฮียก็อยู่ริมทางเดินเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ 20 วินาทีเท่านั้นนะครับ ก่อนที่จะเริ่มการแสดงนะ หรือว่า เริ่มโฆษณานะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะครับผม ก็เริ่มการแสดงนะครับ ก็ เปิดมิวสิกนะครับ แล้วก็เป็นพวกโฆษณานะครับ ก็ สำหรับเดี่ยวนี้นะฮะ ก็เป็นเดี่ยวแรกนะฮะสำหรับเฮียนะ ไม่เคยได้มาเข้าร่วมมหรสพนี้มาก่อนนะฮะ เฮียเลือกจอดรถที่ชั้น 1นะครับ ก็เดินเข้ามาทาง ข้างช็อปของซาร่านะครับ แล้วก็ เดินเข้ามาปุ๊บก็ขึ้นลิฟต์มาเลยนะครับ ที่ชั้น 5 เลยนะครับ ขึ้นมาที่หอชั้น 5 เลย ก็ค่อนข้างจะสะดวกครับ แต่ว่าจะเดินไกลนิดนึงนะฮะสำหรับ ท่านที่ คิดว่ามีที่จอดที่ใกล้กว่านะฮะเฮียก็ลองหาข้อมูลก็ได้แค่นี้แหละครับผม ก็ขึ้น ลิฟต์มาที่ชั้น 5 ได้เลยนะครับ แล้วก็ เดินมาตามโถงทางเดินยาวนะครับ มาที่พารากอนฮอลล์นะครับผม บรรยากาศตอนนี้นะครับก็ ผู้เข้าชมนะครับก็ทยอยเข้ามานะครับ ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ทางผู้จัดก็จะเริ่ม เคลียร์ทีละโซนนะครับ แล้วก็ปิดไปทีละประตูนะครับ
มีแค่บัตรประชาชนใบเดียวซิงเกอร์ให้ผ่อนหนักเป็นเบา
มีแค่บัตรประชาชนใบเดียว แล้วไงอ่ะ
เบื้องต้นที่ฟังมานะครับ ก็เฮียดมก็จะเริ่มการแสดงจริงๆนะฮะประมาณช่วง 2 ทุ่มนะครับ
กินข้าวติดกันเมื่อคืน คนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่
เป็นคนปกติธรรมดา
โดยในระหว่างการแสดงเราจะไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับ
ที่มีจิตบริการ
เนื่องจากว่าจะมีพนักงานคอย
ป้ายสัญลักษณ์ทั้งสองจะประจำอยู่จุดต่างๆรอบฮอลล์
ยิงเลเซอร์ใส่คนที่ยกโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ อันนี้หลังจากที่เดี่ยวจบนะครับ เขาก็จะให้เรา ทยอยลุกออกไปทีละโซนนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก็บรรยากาศนะฮะ พี่โน้ตก็นั่งถ่ายรูปอยู่ฮะข้างนอกข้างหน้านะข้างหน้าอยู่ตรงหน้าเวที
F3 F4 F5 เชิญลุกได้เลยครับ
เขาก็จะทยอยนะครับ ปล่อย ออกทีละหนึ่งโซนนะครับทีละโซน ก็จะมีสัญลักษณ์นะฮะแล้วก็มีการประกาศแจ้งนะครับ ของเฮียนี้อยู่ข้างบนนะฮะรออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เป็นยังไงข้างนอกนะ สำหรับเฮียนะครับ จอดทางฝั่งเซานะครับ ก็จะมาทางโรงหนังนะฮะ ถ้าท่านใดที่จอดทางฝั่งนอร์ทนะฮะ ก็ต้องเข้าไปด้านในนะครับ แล้วออกทางด้านขวานะครับ พอมาถึงตรงนี้นะฮะ เราก็จะรอลิฟต์นะฮะ เพื่อลงชั้นหนึ่งนะครับ ออกจากลิฟต์มานะฮะก็จะมาเจอที่ทางออกนะฮะ ชั้นหนึ่งนะ South Left Lobby นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ช็อปของซาร่านะครับเฮียก็จะออกมาทางนี้เลยนะครับ ก็จะเจอ ลานจอดรถนะครับ นี้เลยนะครับ เฮียก็จะลงมาที่ชั้น 1นะครับนี่ โซน ทิศใต้ ก็ จะเดินไกลนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็น ลานจอดรถของเซเรเนตนะครับแล้วก็ของบัตรเครดิตต่างๆนะฮะ ก็มีรถออกเพียบเลยนะครับ ครับ ใช้เวลาเดินไม่นานนะครับ ก็มาถึงรถของเรานะครับ
ก็สำหรับ เดี่ยวครั้งแรกของเฮียนะครับเฮียก็พานำทางมานะตั้งแต่ มาถึงนะครับแล้วก็การเดินทางนะครับรวมถึงบรรยากาศข้างในนะฮะสำหรับวันนี้ก็ 4 ทุ่มครึ่งครับ ขออนุญาต ลากลับบ้านก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม